ในรอบปีที่ผ่านมานะคะ สตาร์บัค กาแฟยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งของโลก เผชิญกับวิกฤตศรัทธาอย่างหนักหน่วงจากกระแสข่าวหุ้นร่วงหนักที่สุดในรอบ สี่ ปี อีกทั้งยังเจอกับการมาถึงของ Luckin Coffee คู่แข่งหน้าใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในจีนได้ไม่นาน ก็ผุดสาขาทะลุ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบ แห่งไปแล้วแซงหน้า สตาร์บัค ที่บุกจีนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กับตัวเลข เจ็ดพันหนึ่งร้อยสอง สาขาเท่านั้นทั้งนี้นะคะ แบรนด์เงือกเขียวก็ไม่ได้นิ่งเฉย มีความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ตั้งแต่การนั่งเก้าอี้ผู้บริหารของลักซ์แมน นาราซิมฮาน กระทั่งเปลี่ยนมือสู่ไบรอัน นิโค เจ้าพ่ออุตสาหกรรมร้านอาหารที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วมากมาย ตั้งแต่ ทาโกเบล พิซซ่าฮัท ล่าสุดกับชิโปเล่ ผลงานที่โดดเด่นเหล่านี้ทำให้นิโคลเป็นที่จับตามองจากทั่วทุกสารทิศ รวมไปถึงโฮวาร์ดซูส ผู้ก่อตั้งสตาร์บัคที่แสดงความชื่นชมถึงผู้บริหารคนใหม่ไว้ด้วย หลังจากที่เข้ามานั่งตำแหน่งผู้บริหารได้เพียงหนึ่งเดือนเศษๆ ล่าสุดก็มีรายงานจากสื่อนอกหลายสำนักถึงความเปลี่ยนแปลงของ สตาร์บัค ว่าเครือร้านกาแฟเงือกเขียวกำลังเตรียมปรับการทำโปรโมชั่น โดยระบุว่าเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ใหม่ภายใต้การนำของนิโค เพื่อยกระดับตำแหน่งของ สตาร์บัค ให้มีความพรีเมียมมากขึ้น ทั้งยังต้องการลดความตึงเครียดของพนักงานที่ต้องทำงานอย่างหนักด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งโปรโมชั่น หนึ่งแถมหนึ่ง และส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกปรับสู่การสะสมคะแนนพิเศษทุกวันอังคาร และโปรโมชั่นพิเศษสำหรับการซื้อเครื่องดื่มในวันเสาร์แทน สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ระบุว่าก่อนหน้านี้ สตาร์บัค ไม่ได้เน้นการทำโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมมากนัก เพิ่งจะมาอัดฉีดอย่างหนักในช่วงต้นปีที่ผ่านมา โดยหวังว่าจะสามารถดึงดูดลูกค้ากลับมาอุดหนุนได้สำเร็จแต่หลังจากเข้ามานิโคลพบว่ากลยุทธ์ดังกล่าวไม่ได้ช่วยเพิ่มยอดขายให้ร้านค้าอย่างที่ควรจะเป็น ขณะเดียวกันยอดขาย สตาร์บัค กลับลดลงติดต่อกัน สอง ไตรมาสแล้ว ด้านนักวิเคราะห์จาก Bank of America ได้ระบุในรายงานวิจัยว่าปัจจุบันลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ สตาร์บัค ในช่วงบ่ายเริ่มน้อยลง โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปี มีแนวโน้มจะเลิกเข้า สตาร์บัค ด้วยซ้ำ หลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนว่า สตาร์บัค กำลังเดินผิดทางคือผลประกอบการในไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ายอดขายในสหรัฐลดลง หกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นสัดส่วนที่ลดลงติดต่อกันเป็นไตรมาสที่ สาม แล้ว ส่วนในจีนที่รายงานว่ายอดขายในสาขาเดิมลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดย สตาร์บัค บอกว่าเกิดจากปัจจัยเรื่องการแข่งขันที่เพิ่มขึ้น และภาพรวมเศรษฐกิจจีนที่ยังทรงตัวนิโคลพลิกหาสารพัดวิธีในการกอบกู้กาแฟเงือกเขียวให้พ้นจากภาวะปริ่มน้ำ นอกจากเรื่องโปรโมชั่นที่เขาเชื่อว่าจะช่วยเปลี่ยนภาพความพรีเมียมแล้ว นิโคลยังมีแผนลดความซับซ้อนของบางเมนู เพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกภายในร้านให้ลูกค้ารู้สึกถึงประสบการณ์ที่แตกต่าง เพราะได้เรียนรู้แล้วว่าการลดราคาหรืออัดโปรโมชั่นเยอะๆ ไม่ได้ช่วยให้ traffic การเข้าร้านของลูกค้าเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ลูกค้าของเราจำนวนมากยังคงได้รับประสบการณ์ที่ดีจากร้าน สตาร์บัค แต่สำหรับบางสาขาโดยเฉพาะในสหรัฐ ไม่ได้ส่งมอบสิ่งนั้นให้กับพวกเขา เมนูอาจจะเยอะเกินไป รอออเดอร์นานเกินไป หรือรับประสบการณ์ที่ไม่ดีนัก ซึ่งเราเชื่อว่าหลังจากนี้จะเป็นโอกาสดีที่ สตาร์บัค จะปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ผู้บริหาร สตาร์บัค ได้กล่าว